สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็มาตลาดนะแต่เช้ามืดนะพี่น้องเลย มาตลาดแต่เช้ามืดนะพี่น้อง พอมาสายแล้วมันจะไม่มีของกิน นะครับ นี่ก็เลยมาตะกึดใน เอฟ ซี <coughs> เพราะว่าสองคนนี้อยากกินน้ำเต้าหูพี่น้อง โอ้สมใจอยากแล้ว
สามสิบห้าอันนี้ยี่สิบ
ได้กินน้ำเต้าหู้สมใจอยาก
เนี่ยมาอีกห้าบาทนะได้จากบาทเดียวหนูเบิ่งกัน นี่นี่ยี่สิบเป็นบ่
จ้าจ้า
อ่าอันนี้สิบห้าไม่ทอนหนูห้าบาท ง่ายๆเลย
ฮะล่าสุดได้คิดตังค์แทนไหมคะ
ก็เป็นยังค่ะถือเวลายี่สิบแล้วก็สิบห้า ผ่านไหมคะ
อ่า ได้น้ำเต้าหู้มากินใน เอฟ ซี ทุกท่านนะโอ้ ฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ น่าจะนะ เอฟ ซี
ลอตเตอรี่ก็ได้แต่กระดาษ
ดูนะถ้ามาเช้าปุ๊บของกินจะเยอะนะ เอฟ ซี ของธรรมชาตินะพี่น้อง จะเยอะเลย โอ้ โอ้ปนกบปนเขียดเนาะ
ไม่ได้ค่ะอะไรค่ะ
เลือกเอานั่งอยากได้ยัง
อันนี้ก็มาซื้อสิ่งที่เราจำเป็นต้องเอาไว้ทำกับข้าวนะเอฟซี
เบนี่จากบ้านนี่เบนี่
น่องบ่ได้ยังหัน ปีก ปีกปีกเก้าห้าน่องเก้าสิบ
อืม
ไหนละน้อง เอานี่ละได้สอง
นี่นะ เอฟ ซี ก็มาหาซื้อ ปีกนะจะได้บินได้
เออ
เดี๋ยวซื้อปลาจะเอาไปทำแกงส้ม
เอาปีกนี่มา เอามันเดียวบ่ลูก
ปีกเก้าห้าพี่น้อง
สามสิบ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาข้าวข้าวเราโอ้น้องปอนเป็นคนถือนะ เอฟ ซี ผมไม่ถือเนาะผมเป็นคนชิวๆผมง่ายๆผมไม่ค่อยถืออะไรใช่
อ่ะ ค่อยถือนะถือหลายเรื่องเลยใช่
เหรอ อย่างเช่นปีกไก่
ทุกเรื่องเลย
หมู
ตอนนี้ก็ถือปีกอยู่
เหรอ
ถือปลา
นี่ เอฟ ซี เราก็เดินเข้าใกล้เสียงเพลงเข้าให้เต็มทีแล้วนะ เออแจ๋วเลย นี่นะท่านผู้ชม โอ้ พระอาจารย์ <coughs> หืมอะไรทำอะไร โอ้ใส่บาตร ใส่บาตรเฉยเลย อืม <coughs> มาใส่บาตรนะ เอฟ ซี สาธุสาธุ
จะมีปลาแล้วนะ
ปลานิ่นคั่วเรียบร้อยบ่ทันเหลือบโลละหกสิบ
เกือบไปแล้ว บอก
คั่วเฉยๆบ่ทันเหลือบจ้ะ
อืม
เมื่อทอดเมื่อ ต้มกินเลย ไม่คือก็ไม่ขี่คั่วเรียบร้อยโลหก
จะไปทำปลาส้มบ่
ผสม
จะไปไอ้นี่ไง
อ่าแกงปลาส้มบ่
เออ
เอา
แกงส้มเจ้าก็จะพูดว่าปลาส้มค่อยละงงเนาะ
เออนั่นแหละ ก็เอาดิเอาเอาสักสักหน่อยสิเอาสัก
เอาโลนึงจ้ะ
โลจักบาทนี่
หกสิบ
เหรอ
เกือบเผลอเอาของในมือใส่บาตรเมื่อกี้
โลละหกสิบ
ผู้ใด ก้อยนี่แหละ
เหรอ
เขายืนต่อแถวเอ่อพี่คนนั้นเพิ่นใส่บาตรไงค่อยก็เลยนึกว่าค่อยต่อแถวใส่บาตรเกือบไปแล้ว
เกือบ เหรอ
ใช่
นี่ปลาตั้งโก
แล้วต้องโตกับ ของสด
<laughs> กับปีกไก่สดงานเข้าเลยใส่บาตรไปนี่ พระได้ต้องไปทำทอดอีกนะนี่ นี่เราก็ มาซื้อกินนะพี่น้อง เอาไว้ทำแกงปลาส้ม ไปไปต่อ โอ้บรรยากาศดีนะ เอฟ ซี ของซื้อของขายเยอะ นี่นะท่านผู้ชม
หาน้ำเต้าหู้อยู่
อืมเราก็มาซื้ออะไรอีกนี่
ค่ะ
คุ้นๆเหมือนบอลเคยกินอยู่ที่ลาว ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมที่แม่เขาทำให้กินนะ
ใช่ ที่ไทยก็กินบ่อย
อืม ที่ว่ากินอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่าจะห่อกลับบ้านด้วยใช่ไหม
ใช
อ่ร่อยเกิน ยา
อาตานาย อ่าตานายถือแล้ว
อ้าวไม่มีมือเลยทีนี้ แปดสิบครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็มาชมตลาดใน เอฟ ซี กุสุมานนะพี่น้องนี่ ตลาดสดเทศบาลกุสุมานพี่น้องเอ้ย โอ้โห ไข่ปิ้งพี่น้องเอ้ย อันเออไม่ใช่ไข่ปิ้งไอ้อะไรนะข้าวเหนียวชุบไข่ปิ้งพี่น้อง แม่ค้าถึงขั้นทวงเลยใน เอฟ ซี พูดไข่ปิ้ง อ่ะ
ผักเราละ
พูดผิดชีวิตเปลี่ยนใน เอฟ ซี ล่าสุด เราก็จะมาซื้อผักต่อใน เอฟ ซี
บ่มีเฮ็ดเพาะแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เฮ็ดเพาะบ่มีแล้ว
ผมมีแล้ว
แม่มาขายบางโม่ได้มันนี่มาซื้อข้าวแม่
<laughs> พักก่อนแนวกินลายแล้วอยู่บ้าน ลำไยยังก็เยอะอยู่ ซื้อผักนะพี่น้องเลย นี่แม่เพิ่นมาขายบักโม
มะโม่สี่สิบบาท เจ็ดสิบบาทจ้าเจ็ดสิบบาทได้สามหน่วย
โอ้ฝนเหมือนจะตกเนาะวันนี้บรรยากาศดี โอ้แจ๋วเลย เพลงก็เริ่มมาอีกรอบแล้วนะ เอฟ ซี นะครับ นี่นะท่านผู้ชมบรรยากาศเนาะ นะครับ โอ้โหเพลง นะแจ๋วเลย เอฟ ซี มีเพลงนิดหน่อยนะ นี่ใน เอฟ ซี เราก็เดินกลับมาที่รถนะหลังจากได้ของตามที่ต้องการใน เอฟ ซี ท่านนะ ไปซื้อน้ำเต้าหู้มาใหม่แล้ว เอฟ ซี หลังจากใส่บาตรไปเมื่อกี้นะครับ ปอนก็เดินริ้ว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 ไปโน่นเลยใน เอฟ ซี นะครับ วันนี้เราจะมีอาจจะมีเมนูแกงส้มนะ เอฟ ซี อ่าแกงปลาส้มนะ อาจจะเป็นแบบนั้นนะ เอฟ ซี แล้วก็มีเมนู เกี่ยวกับทอด ปีกไก่นี่แหละนะ อ่าอาจจะเป็นเมนูทอดปีกไก่ นะครับส่วนป้ายป้ายเรายังน่าน่าจะยังไม่ได้นะ เอฟ ซี เห็นเขาบอกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดได้แล้วเขาจะโทรมานะ เอฟ ซี นะ โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้สวัสดีครับ